ค่ะ บนเขาคิชฌกูฏสถานที่ของท่านพระอานนท์นะคะ มาประทับณถิ่นนี้ นิมนต์ท่านนั่งเจ้าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะต้องร่วมกันถวายนะคะ ค่ะ นี้ครอบครัวที่มาร่วมกันนะคะ เรามาถวายความนอบน้อมแด่ท่านพระอานนท์นะคะ ค่ะ แม่ส้มนะคะ เราก็มาร่วมกันถวายเครื่องสักการะเหล่านี้นะคะ มาลูก ลูกเดินมาเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้มีสรณะ เป็นผู้มีศีล มีการศึกษาและปฏิบัติธรรม ปรารถนาเพื่อจะตรัสรู้ วันนี้ได้มาถิ่นอันประเสริฐ เป็นสถานที่ที่ท่านพระอานนท์ที่เป็นอุปัฏฐากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประทับณถิ่นคิชฌกูฏนี้ ตัวท่านนั้นก็มาคอยปรนนิบัติดูแล ด้วยความสำนึกในคุณ ในพระธรรมคำสอนทั้งสิ้น เราได้โอกาสอันประเสริฐมาเข้าเฝ้าท่านณถิ่นนี้นะคะ ที่ได้พระธรรมคำสอนเกือบทั้งหมดนะคะ ทั้งพระอภิธรรมและก็พระสูตรนะคะ ส่วนพระอุบาลีนั้นได้แสดงพระอะไร พระวินัยนะคะ พระวินัยค่ะ เราทั้งหลายมาร่วมกันถวายอ้าวนิมนต์ท่านถวายน้ำหอม บูชากลิ่น อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา พูดตามนะคะ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญาค่ะนะคะ เราทั้งหลายนั้นมาร่วมกันถวายความประเสริฐ อธิจิต อธิปัญญาค่ะ ร่วมกันนะคะ ในพระรัตนตรัยนี้มีรสอันเลิศคือวิมุตติรส รสเดียวเป็นรสอันเลิศ กลิ่นอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ซึ่งเป็นกลิ่นอันประเสริฐนะคะนำมาให้สัตว์ออกจากทุกข์ได้จริงนะคะ เราทั้งหลายเชื่อมั่นในกุศลครั้งนี้ จึงมั่นใจว่าการเจริญกุศลในครั้งนี้เป็นปัจจัยแก่อนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน เพื่อพ้นจากทุกข์เข้าถึงบรมสุขอันสูงสุดโดยทั่วกันนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ความประเสริฐอันนี้ได้มาด้วยหนึ่งอสง100,000 กัปนะคะ ที่ตั้งเจตนาเพื่อเป็นอุปถาก และท่านเป็นเอตทัคคะในทางอะไรอีกคะ ทรงจำใช่ไหมคะ แล้วเป็นอะไรอีกคะ ฐิติ ทิฏฐินะคะ พวกนี้นะคะ สาธุร่วมกันค่ะ กราบ กราบนะคะ น้อมกราบด้วยกันนะคะ ทุกๆ ท่าน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ